ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้เสาร์ที่หนึ่งของเดือนกุมภาวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ นะครับเพื่อที่จะมาถ่ายทำทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์วันนี้ท่านจะ มาจับจ่ายใช้สอยก็คือมาเดินดูตลาดเขียวของเรานะครับเพื่อที่จะซื้อ อาอาหาร เพื่อที่จะเอาไป ทำให้ ครอบครัวได้รับประทานนะครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เข้ามาสู่ตลาดเขียวเดี๋ยวเราจะตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาตอนนี้ท่านเดิน ดูกับข้าวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ ติดตามท่านไปถ่ายทำนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ วันเสาร์ที่หนึ่ง ของเดือนกุมภาพันธ์วันนี้เราก็มา ที่ตลาด เขียวหรือว่าที่ว่าการ อำเภอหลังใหม่ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เดิน จับจ่ายใช้สอยนะครับท่านชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านก็ได้ นะครับ เดินดู กับข้าวนะครับอาหารการกินนะครับ ตอนนี้ท่านก็ ครับสวัสดีครับท่าน กับข้าวเช้าครับวันนี้ท่านผู้ว่าใจดีครับให้ค่ากับข้าวนะครับตอนนี้ท่านก็ กำลังเดินดู นะกับข้าวพี่น้องนะฮะที่มานำสินค้านะฮะมาวางขายนะครับวันนี้ก็ย้ายนะครับ สถานที่ที่ขายนะครับจากฝั่งอบจก็มาฝั่งที่ว่าการอำเภอเมืองครับด้านนู้นก็จะเป็นการ เตรียมการเลือกตั้งในวันนี้นะฮะวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะฮะ ตอนนี้ท่านก็เดินดูอาหารการกินนะครับฝั่งทางนู้นก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวนะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้ ดู
โรตีกรอบๆก็มีด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ มีเนื้อสวยๆนะครับโรตีกรอบๆครับ
ครับวันนี้ก็ครึกครื้นนะครับอากาศก็ ไม่ร้อนมากนะฮะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้พี่น้องก็เดินจับจ่ายใช้สอยกันมากนะครับวันนี้
เรานี่รักมันถิ่นสวรรค์อันไทย ถิ่นของไทยเราแสนภูมิใจ อาศัยร่วมกัน ชนเชื้อสุรินทร์ทางใดก็ไทยนี้
ด้านนู้นก็จะเป็น
เลือดไทย
ผลไม้นะเป็นส้มนะครับ
ชีวิต สุรินทร์เรามีบรรพบุรุษที่ยงยุทธพร้อมดี
ครับวันนี้ท่าน
สุรินทร์ภักดีนามที่คงมั่น
ผู้ว่าก็ได้เดิน จ่ายตลาดเองครับช่วงเช้าๆนะ
ท่านเป็นขวัญสุรา สร้างสรรค์สุรินทร์ธานีพวกเรานี้บูชาสภาพภูมิทุกราในบรรพบุรุษและนักรบสุรินทร์ โดดเด่นและก็รุ่งเรืองตั้งเป็นเมืองพระอินทร์สร้างให้ เริ่มเกียรติก้องไกล เป็น รื่นรม ศรัทธารักประเพณี
ครับตอนนี้ก็
สมศักดิ์หลักเมือง
ทางท่านผู้ว่าแล้วก็ท่าน
ก็ประเทืองเรื่องสามัคคี
น้องที่ติดตามท่านผู้ว่านะครับก็
ศักดิ์ศรีรวมพ่อพระชี เราภักดีรวม
เดินจับจ่ายใช้สอยกับท่านผู้ว่านะครับ
กัน เราสุรินทร์ เลือดไทยสุรินทร์แห่งนี้สวัสดีครับท่านนะ เราปรารถนาไทยยโสธรครับ รถหกพัน ที่ ศรัทธายึดมั่น ที่เราอยู่ร่วมกันนั้นเทิดทูนภูมิใจท่านสบายดี
ครับตอนนี้ก็คึกคักดีฮะช่วง เช้าๆนะ
ท่านสบาย
ในตลาดเขียวเรานะครับวันนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ฝั่ง
เราสุรินทร์ เรายึดมั่นในศาสนา
ที่ว่าการอำเภอหลังใหม่นะครับเพราะว่าฝั่ง
และปรารถนาสามัคคี
ด้านอบจ ก็จะเตรียมการเลือกตั้งนะครับเย็นนี้นะนับคะแนนเย็นนี้นะครับ
ชีวีทุกคนพร้อมที่มอบให้
ก็
สร้างสิ่ง ใจเรารักชาติไทยทุกวันเราได้
นี้ท่านผู้ว่าก็ได้เดิน นะจับจ่ายใช้สอยในตลาด
วันนี้นะครับอาหาร
เดี๋ยวที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ของเรานะวันนี้ท่านก็ได้เดิน
ใหม่ๆด้วยนะครับ
จับจ่ายใช้สอยนะ
และเรามีโรตีกรอบๆนะครับอย่าลืมครับฝรั่งก็มีด้วยนะครับ ฝรั่งเราก็มีนะครับพี่น้องครับเปิดมานี่ขอหอมไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับ เนื้อวัวสดๆนะครับตรงนี้ก็แบบนะครับใกล้กับแผงผลไม้ตรงนี้นะครับ แผงผลไม้นะครับวันนี้
ครับคึกคักดีครับช่วงเช้าๆวันนี้นะ ครับลอตเตอรี่ก็เหลือเต็มแผงนะวันนี้ลอตเตอรี่เหลือมากนะ
พักอีตูเขาจะไทยทางไหนพักอีตู
มาอีตู สิตั้งผู้น้องครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านเดินอุดหนุนแม่ค้านะครับในตลาดเขียวของเรานะครับ นะครับ ผักสองฟากนะฮะ
แม่โมโหใคร มาเธอเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอตาม
ไอ้ผักเราจะไปสั่งแกงส้ม
ไม่เค็มแม้คนไม่เค็มลูกก็ยิ้มแย้ม คนเค็มแต่ผมไม่เค็ม ใจให้เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวากับทางชา เวลาคลื่นแรง
ได้ทั้งหมดที่ท่านบริจาคนั้นเรานำไปทอดถวายพระป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างศาลาการเปลี่ยนมหากุศลที่ บ้านสระโพนทองตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดทอดถวายณที่วัด
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ได้เดินจับจ่ายใช้สอยนะครับ
สระโพนทองนะครับฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นฤกษ์ดีถีดีในเดือนกุมภาพันธ์วันเสาร์แรกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันพร้อมสำเร็จสมปรารถนาขอกุศลผลบุญหนุนนำพาเปรมปรีดาสดชื่นทุกคืนวันวันนี้พ่อค้าแม่ค้าท่านเศรษฐีผู้ใจดีตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรตินะครับได้มาเป็นเจ้าภาพในวันนี้
ท่านผู้ว่า
นะครับด้วยความยินดีขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านผู้ว่าให้เกียรติและก็ให้กำลังใจทำบุญไว้นะครับเป็นสิริมงคลหลวง
ครับตอนนี้ทีมงาน Kon Surinทำดีเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ ท่านผู้ว่า ท่านก็ได้มาอุดหนุนพี่น้องนะครับที่ นำสินค้ามาขายในตลาดเขียวของเรานะครับณที่ว่าการอำเภอหลังใหม่นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาท่านก็ เดินจับจ่ายใช้สอยนะครับ
สาธุ เศรษฐีผู้ใจดีทุกท่านด้วยความยินดีฟังเพลงต่อไปไม่เป็นการเสียเวลา
ครับวันนี้เรามาเก็บบรรยากาศนะครับ
อันนี้พันธุ์อะไรลูกเล็ก
อันนี้พันธุ์สีทองข้อค่ะ อันนี้มันเป็นเบอร์ปัก
สีทองเหมือนกัน เอาเอาครึ่ง เอาครึ่งโล
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาท่านก็ได้ นะครับจ่ายตลาดที่เรียบร้อยท่านก็จะเดินกลับที่พักก็คือจวนท่านผู้ว่าราชการครับตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางทางกลับนะครับ ได้กับข้าวเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ ท่านก็ได้เดินทางกลับจวนแล้วนะครับ วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ที่ว่าการอำเภอหลังใหม่นะครับ ที่วันนี้วันที่หนึ่งกุมภานะเพราะว่า เป็นวัน ลงคะแนน นะครับสจของเรานะครับ ครับวันนี้เราก็ถ่ายทำเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับจากทีมงาน Kon Surin Tamdee ครับตอนนี้ ท่านผู้ว่าก็ได้เดินทางไปนู่นครับจะถึงจวนแล้วนะ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามี กิจกรรมดีๆนะครับเราก็จะได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมนะครับ